มานี่มานี่จะเล่าให้ฟังนะคะมาเล่ากันในบ้านเลย ที่ขนส่งเข้ารับสินค้าช้า หรือว่าขนส่งไม่เข้ารับสินค้าตามวันที่กำหนดเนี่ยเป็นเพราะว่าคุณน้าลืมตั้งค่าวันทำการของร้านค้าหรือเปล่าคะ สวัสดีค่ะ และนี่คือรายการเล่าในบ้าน รายการใหม่ของช่อง NocNoc Seller Academy ที่จะมาไขข้อสงสัยให้กับทุกคนหาคำตอบมาเล่าในบ้าน เราจะพูดคุยกันแบบง่ายๆ เข้าใจง่ายแล้วก็ทำตามได้ง่ายค่ะ แต่ก่อนจะไปเล่ากันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง NocNoc Seller Academy ด้วยนะคะ เรื่องที่จะเอามาเล่าในวันนี้นะคะ ขอประเดิม อี พี แรกด้วยเรื่องของ working day หรือว่าการตั้งค่าวันทำการของร้านค้าค่ะ ที่ต้องหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาเล่านะคะ เพราะว่ายังมีร้านค้าอีกหลายร้านค้าเลยบน NocNoc ที่ยังไม่ได้ตั้งค่าวันและเวลาทำการของร้านค้า และอิมก็เป็นห่วงกลัวว่าร้านค้าหลาย ๆ ร้านค้าจะสูญเสียคะแนน Shop Quality ค่ะ อิมก็เลยอยากจะมาแนะนำหรือว่ามาบอกประโยชน์ของการตั้งค่าในส่วนนี้กันค่ะจริงๆ แล้วการตั้งค่าวันและเวลาทำการของร้านค้าสำคัญมากๆต่อความรู้สึกของลูกค้านะคะ หากร้านค้าไม่ได้ตั้งค่าในส่วนนี้ แล้วมีคำสั่งซื้อเข้ามาในช่วงวันที่ร้านค้าปิดทำการ และวันกับเวลาปิดทำการนั้นไม่ตรงกับวันทำการของร้านค้าจริงๆ ก็อาจจะทำให้ร้านค้าใช้ระยะเวลาดำเนินการในการจัดส่งที่นานกว่าปกติร้านค้าอาจมีโอกาสสูญเสียคะแนน Shop Quality ลูกค้าได้รับสินค้าล่าช้าอาจจะส่งผลให้เกิดอัตราการซื้อซ้ำที่น้อยลงไปด้วยค่ะ หากร้านค้าทราบวันหยุดของร้านค้าแล้ว แล้วไม่ตรงกับที่ระบบกำหนด ร้านค้าสามารถตั้งค่าวันและเวลาทำการของร้านค้าได้ตามความเป็นจริง โดยเข้าไปกำหนดเองในหน้าของ Seller Center ระบบก็จะมีการคำนวณวันที่ขนส่งจะเข้ารับ รวมถึงมีการแจ้งระยะเวลาขนส่งให้แก่ลูกค้าทราบได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้นค่ะทำให้ลูกค้าเกิดความประทับใจ ร้านค้ามีโอกาสได้รับรีวิวดีๆจากลูกค้า แล้วก็มีการซื้อซ้ำได้ง่ายขึ้น แต่หากร้านค้าไม่ได้มีวันหยุดที่แตกต่างไปจากที่ระบบกำหนด ร้านค้าสามารถเลือกใช้ตามที่ระบบกำหนดได้เลยนะคะ นั่นก็คือเปิดทำการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นค่ะ รู้แบบนี้แล้วอย่าลืมเข้าไปตั้งค่าวันและเวลาทำการของร้านค้าให้ตรงกับความเป็นจริงนะคะ สำหรับ อี พี หน้านะคะ อยากจะให้อิมหยิบยกเรื่องไหนมาเล่ากันในบ้านเนี่ย ก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เรื่องไหนที่โดนใจอิมก็จะเอามาเล่าในบ้านให้กับทุกคนฟังค่ะ อี พี นี้นะคะต้องขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากติดตามทุกๆช่องทางของ NocNoc Seller Academy ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย